สวัสดีครับผมกินเที่ยวฮาเฮ by joe channel ผมพอทักทายกับไอโจมื้อนี้ครับผมตอนเก้าโมงเช้าเลยนะครับผมยินดีต้อนรับทุกคนเลยนะครับที่เขามาแซ่บมามวนน้ำกันเคาะตอนนี้โจนั่งอยู่หน้าบ้านเหมือนเช่นเคยนะครับผมแต่ฝนตกลักษณะแบบนี้จะออกไปใส่กันลำบากจังหน่อยครับก็ ขอความเห็นใจท่านผู้ชม <laughs> ที่เขามารับชมในเด้อ ก็เบิ้งเผื่อเข้าเปิดเพื่อนครับผมบางทีเห็นคลิปนี้อาจจะดีแน่บ่ดีแน่ก็ขอโทษขออภัยมานำโอเคสำหรับคลิปนี้ครับผมไอโจจะพาทุกคนมาย่างหมูกินกันครับผมย่างหมูแบบสไตล์ joe channel ที่เฮ็ด บ่คือไปอีกแล้วครับนี่วันนี้เราจะมาย่างโดยใช้เตารีดครับผม เตารีดเดี๋ยวสิเอาไปใส่ย่างนะครับก็คือต้องเอาเอา เอาฟอยล์นะครับมาห่อตรงนี้ก่อนฟอยล์เนาะ ใช้ฟอยล์ในการห่อครับผมแล้วก็ ห่อดีๆหน่อยก็เสียบไฟเข้าไปครับผมหมูที่โจใช้ก็จะเป็นหมูสามชั้นครับผมนี่ เห็นไหมสิ้นหมูอาจจะเป็นสิ้นแบบหนานิดนึงบางนิดนึง แล้วจ้าเขาสิหั่นได้ครับผมเนี่ยไอโจหั่นได้ประมาณนี้ นี่หลายชิ้นอยู่นี่ มานี่หมูชิ้นทั้งหมดแล้วก็เตารีดหนึ่งอันมาเดี๋ยวมาลองย่างกินกันมั้งครับมีน้ำจิ้มแซ่บๆพร้อมโอ้โหวันนี้เนี่ย รสชาติดีแน่นอนถ้ามันย่างสุกนะแล้วก็ชิ้นที่เราจะใช้ย่างครับผม ทุกคนพร้อมยังไอ้โจพร้อมแล้วบ่ต้องพูดพร่ำทำเพลงบ่ต้องรอ ไฟไอ้โจเปิดไปสุดเลยครับแบบแม็กซิมัมเลยแล้วก็เปิดไปพักนึงแล้วล่ะ แล้วเรามาลองย่างกันเบิ่งมา ขออนุญาตวาง ลงไปเลยนะครับ โอ้ ดูสิทุกคน มันมีเสียงดังซี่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 ว่ะ เดี๋ยวจะใส่ถ่านในการห้องนะครับ ฟังจากเสียงอาจจะ มีเข้าอยู่ ว่าเฮาสิได้กินครับ ดูสิหอมกลิ่นหอมกลุ่มๆขึ้นมาเลย อือตอนนี้มันแตกแปะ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 ออกมาแล้วก็มีควันขึ้นทางด้านนี้พร้อม <laughs> เดี๋ยว ตอนนี้ใช้เวลาในกดไปประมาณหนึ่งนาทีแล้วเขาจะมาเบิ่งว่าเขาใช้เวลากดเท่าใด ถึงจะได้กิน โอ้มันมันเริ่มละลายออกมาแล้วครับ เอ๊ะ ด้านข้างเป็นมันหมู ซึมออกมาหมดเลย โอเคสองนาทีเราจะยกขึ้นมาก่อนนะครับผมเพราะปกติเขาเอาไปย่างน้ำเตาไฟนี่พลิกประมาณหนึ่งนาทีกินได้แล้วเพราะถ้าเนื้อหมูบ่บ่หนามากนะ แต่ตอนนี้เขาย่างให้แบบฉบับของ เอ่อ เตารีดนะครับผมอาจจะค่อนข้างใช้เวลานิดนึงโอ้ตอนนี้เนื้อแบบมันมีเลือดซึมออกมาด้านหน้าครับผม โอเค น่าจะได้ได้การอยู่นะ มาเปิดเบิ่งเลย โอ้ สิ่งที่เราได้ เดี๋ยวสิคลิปออกให้ท่านผู้ชมเบิ่งเด้อทีนี้ <laughs> นี่นะครับสิ่งที่เราได้ครับผม ได้อยู่นะ แต่เฮาสิย่างฟังเดียวก่อน ลองชิมเบิ่งเพราะว่าหิวแล้วขออนุญาตชิมครับ นี่น้ำจิ้มน้ำจิ้ม ตั้งนี้เลย นะครับหมูโอ้โหจุ่มไปทั้งแผ่นครับผม ความร้อนมันละอุจนสุกทั้งแผ่นน่ะแต่ว่ามันให้มันกรอบเลยบ่ได้กรอบขนาดนั้นครับเดี๋ยวชิมเลยทีนี้เฮา ซีนแรก ตอนบางใหญ่หนึ่ง ขออนุญาตโมมเข้าไปเลยเด้อ อืม อืม กิมจิ สมดี อืม เต็มปากเต็มคำเลยตอนกินไง เรามีสองตอนเลย บ้าเข้าไป มันจะสุกท่านใจเนาะน่าจะกิน เดี๋ยว โอเค จัดไป หืมกลมกล่อมมากๆแซ่บ ระหว่างนี้ก็ <laughs> รอ กินผักไปหิวมีของปลาที่มากินน้ำกันนะครับ สับสับ สับดี วันสามที่ด้านหนึ่งอ่ะสุกเลยด้านที่ตัวเอาข้างอ่ะ ตั้งเตารีดโดนอ่ะ เหลืองสวยเลยอ่ะ อืม อาจจะกินแบบ ไปกินแบบสไตล์แปลกๆเหมือนเนาะ รอย่างอีกแป๊บนึงครับผมมาเบิ่งกัน <laughs> เผาเผากิน <laughs> กับเผาก็เอาซ้ำนี่ละ หอมกรุบแล้วว่าเป็นยังดอก เออหอมกรุบแล้วบอกแล้วไงหอมกรุบแล้ว เดี๋ยวจะจะล่องว่างไว้ดีเบิ่ง แต่เดี๋ยวเขาสิเอาเนื้อ เนื้อหมูอะเอาขึ้นมาย่างนี่เลย ระวังเขากินเนาะมันสิมันสิสุกได้บ่ เกือบลม
เอามาเอา
ย่างไว้นี่ก่อน แต่ว่าบ่ได้กดเข้าไปมันบ่แน่ใจว่ามันสิสุกบ่บ่มีเสียงซีซ่าเลยว่ะ ยังเอาก็เอาไว้นี่ก่อนนี่ชิ้นที่สุกมันก็มีเด้เนาะเฮากินอันที่สุกก่อนนี่ ควันระอุพอดีเลย จำเข้าไป เอ๊ะมีเสียงจึ๊ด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 อยู่เด้ อืม ห่อผักห่อผัก นี่ อืม ผักห่อเข้าไปครับ ปาด จำเข้าไปถึง กิมจิกิมจิ กิมจิไทย ยำเข้าไปพร้อม ลุยเลยเด้อทีนี้โอ้ นี่ครับตอนใหญ่ๆครับโอ้โหอันนี้ก็ย่างไปอันนี้กินไปทีนี้ว้าวสบายเลยเดี๋ยวนี้ อืม
เอาข้าวของทำ ได้นำ
แบบแซ่บ เลยกัน
กินข้าวบ่
อืม
ไม่มันบายหรอบ่
กิมจิก็สมๆพอดีครับน้ำจิ้มก็กลมกล่อมมากๆเพิ่มจิ้มหมูย่างโดยเฉพาะ
ไปก็ตามมันเดี๋ยวไปมันแต่หน้าเนาะ
สัตว์ ไปกินเลือด พอไปใบหนึ่ง จัดเลยทีนี้เอา อืม มาหมูย่างอืมพอดีเลย
ครับ
กำลังกลับเลยเห็นบ่
สิย่างมาบ้านแหม่
บ่
เออ
อืมบ่ว่าหรอก
ผู้พาไปกับพ่อแม่ส่งเว้ย
เอาถึงมาเลยบ่
ครับ
ไปกินก๋วยเตี๋ยวด้วยกันนะ
ย่างด้วยเตารีดเคยกินบ่เดี๋ยวมาซิมฟังดิเบิ้ง
ครับ
มา
เอาเลยบ่
มาตัว มาหอดแล้วไหม เอาฟังดิเบิ้ง
ครับ
เอาพี่เออ
ฟังมึงจักหน่อยเนาะ
โหลดตำโหลดตำยังไงนะโหลดตำให้ท่านผู้ชมเบิ่งน้ำเออม่วนใส่ป๊อบรวด นี่เขากำลังย่างอยู่เนี่ย
เฮ้ยไปเสียบนะ คือต้นใหญ่เถอะ
เอ้ยของดีเนาะบ่หยาบบ่หยาบหมูน้อย
เห็นบ่
แม่น
เอาเลยได้บ่เนี่ย
เอารถจึ๊ด เรื่องไหนแก้มปักเลยเด้อ
บักเลยครับ
เออจัดผักน้ำมันตัวไปห่อมันอยู่แถว
งานไปนำทาง
เออดีแล้ว
อืม
ผักน้ำจะไปพอน้ำตั้งเอามาน้ำรถ
เอาไปหยัง
<laughs> ไปกินไปแจกซอกปลา
ครับ
ในรสชาติผ่านบ่
สุดยอดครับพัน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 
โอเคโอเคเดี๋ยวไปใส่ตอนนี่
อ่าไปที่นี่ก็คือ จะอ่าไปกินตำหุ่ง
ทำหุงบ่อยู่ใส่
ครับ อยู่บ้านไอ้ลุง
โอ้แจ๋วเลยโอเคเดี๋ยวตามไปเด้อ
ครับ
ไปไปไป
ครับกินตำหุ่ง
ไปไปท่านผู้ชมต่อกันทีนี้ <laughs> เดี๋ยวไปกินตำหุงกัน
ตำปลาตำปลา
กินเขียวตำปลามาสั่น
ครับ
ผู้บ่าวลูกทุ่งลาวาวมิวสิก
ครับ
อย่างตัวเขา
โอ้เจ็บยัง
จับ <laughs> อยู่เลยเนาะตันผมไงเว้ย ไปไปขอบใจหลาย
อ่าครับครับ
ครับผม เออมาดูกันครับโอ้ยนี่ติดออกมาเลยเนี่ย อือหือรอบนี้สุก ไหมทีนี้
มันรวยหน้าบ่
แม่นครับแม่น แม่ว่ากินบ่ โอเคลุยต่อ จวดจวด พอ <laughs> ก็ต้องย่างโดนตอนนี้ได้ที่แล้วติดเครื่องแล้วมาลุยห้องเสียบคือเก่า โอ้ห้องผักมันเข้ากันคักด้วยครับนี่ ห้องผักเข้าไปเลย นะห้องผักนะครับผักเลือดแก้มจังหน่อยเอาห้องข้างล่างหน่อยนึง ทีนี้ก็ม้วนใส่เลยทีนี้ กิมจิใส่น้ำ นี่ กิมจิผักกาดดองโปะเทิง จุ่มเข้าไปเลยทีนี้ คำโอะเลยเด้อทีนี้ ทุกๆคน โปะอีหลี ยัดเข้าปากบับรถ กินของแซ่บต้องอย่าเลอะเนาะ ลุยเลย อืม อืม ก็กินดิ ใครเลยจะมาบอกเขาไว้นะครับเขาครับ ทีแหนบเครื่อง ตอนนี้ไงคุยออกไป ม้วนทีนี้ อืม หอมเพลิดมากเลยเข้ากันดี ใส่แบบโคตรโทเลยทีนี้ โอ้โหไหลจวดๆลงเลย พอ นี่แหละครับว่า ย่างแบบสะดุ้ง ห่อผักแบบสะดุ้งสะดุ้งอีกต่างหากนี่ กิมจีหน่อยนะ นี่กิมจีใส่ไปน้ำครับ จะจุ่มเข้าไปเลย อืม <laughs> จัดโอ อืม อืม เดี๋ยวแบบง่ายแบบ อืม ไปครับสับจนจะพอควรเนาะเหลือสองตอนไม่เป็นอย่างหรอก โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ ผมหน่อมากวนหลายแล้วเพิ่งหลายดีแต่ขออนุญาตฝากไว้สำหรับผม ถ้าชอบคลิปนี้เริ่มกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจนะครับเด้อกดติดตามน้ำแน่ <laughs> สำหรับมื้อนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ครับคอมเมนต์ใต้คลิปแนะนำเมนูอะไรครับผมเนาะ ครับไอโจก็ขอลาไปก่อนครับลาไปก่อน บ๊ายบายผมครับสวัสดีครับ